สวัสดีเพื่อนๆชาวโลกไอทีวันนี้ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับคลิปรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับแบรนด์ที่เรียกได้ว่าหลายๆคนรอคอยกันมานานแสนนานในที่สุดก็ได้เรียกว่า comeback หรือกลับมาทำตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการกับแบรนด์ Honor นั่นเองครับ โดยครั้งนี้เขากลับมากับนิยามใหม่สโลแกนใหม่ว่า Go Beyond หรือไปได้ไกลกว่าเดิมนั่นเอง สาเหตุก็เพราะว่าปัจจุบันนะครับ Honor ได้มีการแยกตัวออกมาจากหัวเว่ยอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ได้กลายเป็นแบรนด์ที่ทำกิจการด้วยตัวเองโดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับหัวเว่ยอ่าอย่างที่ท่านทราบดีว่าหัวเว่ยเองก็พบเจอกับปัญหาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับทำให้มีการขายกิจการของแบรนด์ Honor เนี่ยให้กับกลุ่มทุนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศจีน สามสิบ รายเนี่ยเขารวมตัวกันมาแล้วก็จัดการซื้อกิจการของ Honor ไปนะครับทำให้ Honor เนี่ยเรียกได้ว่าทุกวันนี้ก็คือกลับมาอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ รวมถึงสิ่งที่ทุกคนรอคอยอย่างการกลับมาใช้ Google Mobile Service ได้ ตัวนี้ก็ใช้ได้สมบูรณ์ทันทีที่แกะกล่องเปิดเครื่องเลย เพราะงั้นจึงเป็น smartphone ที่เรียกได้ว่ามีการให้ความสนใจในวงกว้างอย่างสูงมากเลยนะครับ แน่นอนว่าการทำตลาดในประเทศไทยเนี่ย Honor ก็ บุกตลาด กลับมาครั้งแรกด้วยการประเดิมกับ Honor X Series ซึ่งเป็น smartphone ในกลุ่มระดับ budget จนถึง Mid Range นะครับ ส่วนที่หลายๆคนสอบถามถึงเรื่องนี้ว่า แล้วเรือธง Magic Series ล่ะ หรือว่า Honor เจ็ดสิบ Series จะเข้ามาทำไหม มีการยืนยันว่าเข้ามาทำตลาดแน่นอน แต่ว่าอยากให้อดใจรอกันสักนิดนึงก่อน แต่ว่าตอนเนี้ย ให้ลองสัมผัสกับเจ้า Honor X Series ก่อนว่ามันจะเป็น smartphone ในกลุ่มระดับกลางๆก็จริงแต่มีความไม่ธรรมดาอยู่นะครับ วันนี้ฮะเราจะพามาทำความรู้จักกับรุ่นเด่นอยู่ สอง รุ่น มีรุ่น Honor X เจ็ด และ Honor X แปด ครับผม โดยเบื้องต้นครับเราจะขอมาเริ่มที่เจ้าน้องเล็กกันก่อนนะครับ กับตัว Honor X เจ็ด นั่นเองนะครับ โดย Honor X เจ็ด นะครับ เป็น smartphone ที่ มีราคาถูกสุดในตระกูล X Series ที่เปิดตัวในประเทศไทย สาม รุ่นด้วยกันก็คือ X เจ็ด X แปด X เก้า นะครับ โดย Honor X เจ็ด มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus นั่นเองนะครับ แต่ว่ามันมีอัตรา refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายังดีที่อุตส่าห์ใส่มาให้นะฮะ นี่ครับผม Screen Refresh Rate นะครับเนี่ยครับ High จะเห็นได้ว่าจะเป็นอัตรา refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ หรือเราจะปรับแบบ Dynamic ก็ได้นะครับ ที่ให้ระบบมันเลือกใช้งานเองนะครับ แน่นอนว่านะครับ ซี พี ยู เนี่ยทั้ง สาม รุ่นจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือ Snapdragon หกแปดศูนย์ นั่นเองนะครับผม แต่ว่าจะแตกต่างกันที่ในส่วนของ RAM นะครับ โดย Honor X เจ็ด มาพร้อมกับ RAM ขนาด สี่ กิก นะครับ แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ โดยที่ ตัว นี่ครับ จะรองรับตัว RAM Turbo นะครับ ก็คือ Virtual RAM นั่นแหละ พูดง่ายๆว่าเอาหน่วยความจำ ROM มาเพิ่มเป็น RAM นะครับ ได้สูงสุด สอง กิกนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สี่ กิกบวก สอง กิกนะครับ โดยที่ไม่สามารถไปบังคับปิดได้ ระบบบังคับเปิดตลอดเวลานะครับผม ในส่วนของดีไซน์นะครับ ค่อนข้างจะมีความคล้ายคลึงกับ ต้องเรียกว่าญาติเก่าอย่างหัวเว่ยอยู่พอสมควรนะครับ กับโมดูลกล้องแบบวงแหวนทรงกลมแบบนี้นะครับ สี ตัวสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ตัวสีเนี่ยจะชื่อ Ocean Blue นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ถือว่าสวยมากนะครับ โดยที่กล้องหลังนะครับจะให้มาทั้งหมดนะครับ สี่ตัวด้วยกันนะครับ เป็นกล้องหลังความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เป็นเลนส์หลักนะครับ มีเลนส์ ultra wide ห้า ล้านพิกเซลนะครับ อีกสองเลนส์เป็นเลนส์ macro และเป็น Depth Sensor นะครับ สำหรับทำหน้าชัดหลังเบลอ มีกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือที่ตัวปุ่ม power แบบนี้นะครับผม นี่ที่ปุ่ม power ด้านข้างนะครับ แล้วก็รองรับระบบสแกนใบหน้าด้วยนะครับผม มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มาให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังเป็นสายฟังเพลงกับช่อง สามจุดห้า อยู่ ตัวนี้ก็มีมาให้ พอร์ตจะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ลำโพงจะเป็นลำโพงเดี่ยวโมโนนะครับ ลำโพงตัวเดียวนะครับผม แต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ย ให้มาค่อนข้างจุใจนะครับ เป็นแบตเตอรี่ความจุถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยตัวนี้นะ นะฮะ นี่ดูนิดหนึ่ง นี่ครับผม ตัวนี้ให้แบตเตอรี่ใหญ่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จเร็ว Honor Super Charge นะครับ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ตัวนี้ ระบบบริการที่ใช้ยังเป็น Android สิบเอ็ด อยู่นะฮะ มาพร้อมกับ Magic ยู ไอ สี่จุดสอง กับ Android สิบเอ็ด ตัวนี้ อ่า โดยคร่าวๆประมาณนี้เป็นรุ่นเล็กที่ น่าจับตามองพอประมาณนะฮะ ตัวราคาเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ขออนุญาตให้ดูตัวอย่างรูปถ่ายสักนิดนึงนะครับ ว่าตัวอย่างรูปถ่ายเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นโทนที่คุ้นเคยกันดีในสไตล์ Honor นะครับ ก็จะเป็นสีวิวิดวิวิดแบบนี้นิดนึงนะครับผม ให้ความไบรท์ความสว่างค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นภาพจากเลนส์หลักนะครับ จะเห็นได้ว่าก็ค่อนข้างมีความวิวิดมีความสดใส ภาพ Portrait เนี่ยหน้าชัดหลังเบลอก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้นะฮะ Ultra Wide ก็โอเค พอไหวอยู่ ห้าล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัว macro ผมยังไม่ได้ไปถ่ายมานะครับผม ตัวนี้นะฮะ ในส่วนของการเล่นเกมเนี่ย Snapdragon หกแปดศูนย์ เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูในตัว Honor X แปด นะกันนะครับ เพราะว่าจริงๆมันเหมือนกัน มันต่างกันแค่แรมเท่านั้นเองนะครับ ตัว ซี พี ยู ของ สาม รุ่นเหมือนกันหมดเลยคือ Snapdragon หกแปดศูนย์ นะฮะ ทีนี้เราลองมาดูรุ่นกลางกันบ้างนะครับ กับ Honor X แปด ต้องบอกว่า Honor X แปด นี่ค่อนข้างถูกใจทั้งตัวผมเอง แล้วก็ถูกใจทั้งคนที่ไปร่วมงานเปิดตัวเมื่อวาน แล้วก็ผู้ชมจากทางบ้านหลายๆคนนะครับ ก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่ามันมีความน่าสนใจนะครับ กับ Honor X แปด Honor X แปด นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีอัตรา refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เช่นกัน แต่ว่าประเด็นคือขอบมันบางมากเนี่ยนะฮะ ให้ดูขอบจอสักนิดนึง นี่ใส่เคสอยู่อาจจะดูไม่ชัด เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดเคสสักนิดนึงนะครับจะเห็นได้ว่าตัว Honor X แปด เนี่ยมาพร้อมกับขอบจอที่บางบางจริงๆดูดิฮะ ขอบจอมันมีความบางมาก ซึ่งทาง Honor เนี่ยเคลมว่าน่าจะบางที่สุดในกลุ่ม Mid Range ด้วยกันนะครับ ใน smartphone ในกลุ่ม Mid Range ด้วยกันมีความบางนะครับผม บางที่สุดและตัวนี้นะครับผม ฝาหลังนะครับจะเป็นฝาหลังแบบผิวด้าน แต่มีความสะท้อนแสงเหลือบๆแบบนี้ มีโมดูลกล้องหลังสี่ตัว ทรงสี่เหลี่ยมนะครับผม ชิปเซตที่ใช้แน่นอนว่ายังคงเป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ เหมือนกันอย่างที่บอกว่า สาม ตัวเป็น หกแปดศูนย์ ทั้งหมดนะครับผม แต่ว่า <coughs> ตัว Honor X แปด เนี่ยจะมาพร้อมกับ แรม หก กิก จาก Honor X เจ็ด เป็น แรม สี่ นะ ตัวนี้จะเป็น แรม หก แล้วก็ได้ แรม Turbo อีก สอง กิก นะครับ เป็น รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับผม หน้าจอก็ละเอียดขึ้นเป็นหน้าจอ Full เอช ดี Plus นะครับ จากตัว Honor X เจ็ด เป็น เอช ดี Plus ความลื่นไหลโอเค ดีงามเลยนะครับ หน้าจอก็สว่างสดใสดี ใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือที่ปุ่ม Home เหมือนกันนะครับผม มีช่องหูฟัง สามจุดห้า ให้ด้วยนะครับ ยังคงมีให้อยู่กับพอร์ต ยู เอส บี Type C ลำโพงนะครับ จะเป็นลำโพงโมโน ไม่มีลำโพงสเตอริโอนะครับ ทั้งสามรุ่นเลยนะตัวนี้ ความบางของเครื่องก็ค่อนข้างบางมากนะฮะ ถือว่าบาง บางทีเดียว แล้วก็ดีไซน์ก็สวยมากๆด้วยแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่มีหน้าตาโดดเด่นในตระกูล X Series มากนะครับผมตัวนี้นะครับ ส่วนกล้องหลัง สี่ ตัวมีอะไรบ้างนะครับ ตัวโมดูลกล้องหลัง สี่ ตัวนะครับ ประกอบด้วย เลนส์หลักมีความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ มี ultra wide ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็ macro สอง ล้านพิกเซล และ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล เหมือนกับตัว Honor X เจ็ด นั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างรูปถ่ายกันสักนิดนึงก่อนนะครับ โดยที่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในส่วนของเลนส์หลักมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้าง ดีพอสมควรนะครับ กับเลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ จะเห็นได้ว่ารายละเอียดและ detail ของภาพเนี่ยค่อนข้างมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยจาก Honor X เจ็ด ที่มีความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มความละเอียดเป็น สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของกล้องหน้าเองเนี่ย เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างกล้องหน้าสักนิดนึงนะฮะ ตัวกล้องหน้าเนี่ยจะมีระบบ เอ ไอ Beauty ตามสไตล์ของแบรนด์ Honor อยู่แล้วด้วยนะครับผม ก็มีโทนภาพในสไตล์ Vivid แล้วก็ความ bright ความขาวเนี่ยค่อนข้างน่าจะถูกใจสายเซลฟี่นะครับ ซึ่งถ้าใครเป็นสายเซลฟี่เนี่ยผมอยากจะแนะนำเป็นตัว X แปด มากกว่า เพราะตัว X เจ็ด เนี่ยความละเอียดจะน้อยสักนิดหนึ่งนะครับผม แต่ในส่วนของกล้อง ultra wide หรือตัวกล้องอื่นๆเนี่ยก็จะมีความเหมือนกับตัว X เจ็ด อยู่คือ ultra wide มีความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลครับ ถามว่า ให้องค์ประกอบภาพดีไหมดี แต่ว่า detail ภาพอาจจะ <coughs> น้อยสักนิดนึงนะครับ กับความละเอียดระดับ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของกล้องมันน่าจะประมาณนี้ แต่ทีเด็ดนะครับก็คือ อัลกอริทึมของ Honor ยังคงมีความเก่งกาจในเรื่องการทำ Night Mode นะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นภาพ Night Mode ที่ถ่ายด้วย Honor X แปด นะครับ จะเห็นได้ว่าก็มีความฉูดฉาด แล้วก็เก็บ dynamic ของภาพได้ค่อนข้างดีเลย ตัวนี้ผมค่อนข้างประทับใจกับภาพนี้มากด้วยนะครับ ใน smartphone mid-range ในกลุ่มราคาไม่เกิน แปดพัน บาทเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งรุ่นที่ใช้ Night Mode ได้และไม่ได้นะครับ แต่ตัว Honor เนี่ยถือว่าทำ Night Mode ออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับผม มาที่แบตเตอรี่สักนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะฮะ เนื่องจากเป็นเครื่องที่ขายความบางจึงใส่แบตเตอรี่มาให้แค่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่ายังคงมาพร้อมกับ รองรับระบบชาร์จ Honor Super Charge ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ที่แถมอะแดปเตอร์ให้ในกล่องนะครับผมไม่ได้แกะกล่องให้ดูขออภัยจริงๆ เมื่อกี้ลืมนะครับ แต่ภายในกล่องเนี่ยทั้งสองรุ่นเองเนี่ยมีตัวอะแดปเตอร์กับเคสแถมมาให้ แล้วก็ฟิล์มกันรอยหน้าจอก็มีการติดมาให้ไว้แล้วด้วยนะครับ แบบนี้ ชึบ นี่ครับ ตัวอะแดปเตอร์ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ก็จะเป็นไซส์มินิมินิน่ารักแบบนี้นะฮะ แล้วก็สาย Type C นะครับ อุปกรณ์มาตรฐานในกล่องเหมือนกันหมด ไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับผม โดยรวมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ทั้ง สาม รุ่นนะครับ X เจ็ด X แปด และ X เก้า ที่วันนี้ไม่ได้มีรีวิวเนี่ย รองรับสูงสุดแค่ สี่ จี Dual VoLTE นะครับ ยังไม่ใช่รุ่นที่รองรับ ห้า จี เพราะงั้นถ้าใครคาดหวังกับ smartphone ที่รองรับ ห้า จี เนี่ยอาจจะต้องรอกันอีก เล็กน้อยนะฮะ ในส่วนของ หน้าจอเนี่ยผมว่าตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับให้เนี่ยขออนุญาตเปิดเป็นวิดีโอให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยถึงจะเป็น ไอ พี เอส แต่ว่าให้สีสันค่อนข้างดีมากนะครับ นี่ครับ นะฮะ เป็นหน้าจอที่ พอขอบบางปุ๊บเนี่ยมันดูคอนเทนต์อะไรก็สวยนะ ตรงเนี้ย X แปด ผมค่อนข้างชื่นชอบแล้วก็เป็นจุดขายอย่างมากเลยนะครับ กับเรื่องของหน้าจอที่ให้สีสันและรายละเอียดที่ดี พร้อมกับขอบจอที่บางแบบนี้นะครับผม อ่าตัวนี้ประมาณนี้นะฮะ ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมเมื่อกี้บอกแล้วว่าเดี๋ยว เราจะมาลอง ทดสอบเกมให้ดูสักนิดหนึ่งเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวรอเข้าเกมสักครู่หนึ่ง โอเค มาเราลองมาดูในส่วนของตัว พับจี นะครับ เนื่องด้วย ซี พี ยู เอ่อ Snapdragon หกแปดศูนย์ เนี่ยเป็น ซี พี ยู ระดับกลางนะครับทำให้ตัวกราฟิกเนี่ยเนี่ยฮะรองรับได้ถึงแค่ตัว balance นะครับ มี smooth กับ balance เท่านั้นเอง ถ้าจะปรับเป็นกราฟิกแบบ เอช ดี เนี่ยจะยังไม่รองรับนะครับ ตัว frame rate เองก็ปรับได้สูงสุดแค่ medium เท่านั้นนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวลองไปดูสักนิดนึงว่าเนื่องด้วยพอมันปรับกราฟิกได้ไม่สูงมากเนี่ยความลื่นไหลมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวลองเข้าเกมไปเล่นให้ดูสักนิดนึงว่าความลื่นไหลของเจ้า Snapdragon หกแปดศูนย์ มันเป็นยังไงนะครับผม โอเค ระหว่างรอเข้าเกมขอพูดถึงนิดนึงนะครับ กับ ซี พี ยู Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ เป็น ซี พี ยู ในกลุ่มระดับกลางหรือกลุ่ม Mid Range ที่ใช้กระบวนการผลิตระดับ หก นาโนเมตรนั่นเองนะครับผม ตัว จี พี ยู จะเป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ นะครับ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นแบบ Octa Core นะครับผม อ่า ก็โดดเด่นในเรื่องของการเป็น ซี พี ยู ประหยัดไฟประหยัดพลังงานนะครับ ส่วนในเรื่องของสมรรถนะเนี่ยก็ พอไปวัดไปวาได้ครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบดูว่าเล่นเกมเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของ Snapdragon หกแปดศูนย์ เนี่ยผมว่าหลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคย เพราะว่าจริงๆเป็น ซี พี ยู ยอดนิยมของ smartphone ในกลุ่มระดับกลางหลายรุ่นเลยนะครับผม แต่นี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็โอเคนะ โดดร่มแล้วก็ ยังโอเคอยู่ ก็ยังลื่น แต่ว่าภาพก็อาจจะไม่ได้ สวยคมกริบมากอะไรขนาดนั้นนะฮะ นี่ครับ ก็ไม่ถึงกับลื่นติดมือมาก แต่ก็ พอเล่นได้นะครับ ก็จะมี ช่วงจังหวะ หน่วงๆให้เห็นบ้างนะฮะ นี่ โอเคนะ อันนี้ก็เล่นเกมให้ดูคร่าวๆนะครับว่าเป็นประมาณนี้ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ อย่างที่ได้เรียนกันไปเบื้องต้นแล้วว่า Honor รอบนี้กลับมาพร้อมกับบริการของ Google หรือ Google Mobile Service ทั้งหมดนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Google Play Store ได้นะครับ อย่างสบายๆทันทีที่เปิดเครื่องนะครับ ตัว service ต่างๆก็กลับมาใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ตัว Gmail Map YouTube Google Drive อะไรอย่างนี้ Photo อะไรอย่างนี้ใช้ได้หมดนะครับ ทันทีที่เปิดเครื่องนะครับสำหรับคนที่ไม่ทราบ ก็คือไม่ต้องไปหา install ใหม่ ใช้ได้ทันทีนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็น Quick Review มารีวิวให้ดูกันแบบเร็วๆก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาส และถ้าได้ Honor เอ็กซ์ เก้า มาอีกรุ่นหนึ่งก็จะทำรีวิวฉบับเต็มให้ทุกท่านดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ขอเน้นย้ำสักนิดนึงว่าใครที่สนใจ ตัว Honor X Series ทั้ง สาม รุ่นนะครับผม ตอนนี้เปิดให้ทำการ Pre-order กันได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ซึ่งก็คือวันนี้แหละ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมก่อนจะมีการวางจำหน่ายหน้าร้านอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ โดยปัจจุบันสามารถสั่งจองและในอนาคต สามารถหาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ก็คือ Shopee Lazada เจ ดี Central นะครับ ในส่วนของหน้าร้านจะเป็นตัวแทนจำหน่ายทั้งหมด เช่น Jmart Banana ที จี Phone ซี เอส ซี ไอ ที City และร้านค้าตัวแทนจำหน่าย อีกทั่วประเทศนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับถ้า Pre-order เนี่ยรู้สึกว่าจะมีอของแถมนะครับพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่ทำการสั่งจองผ่านช่องทางออนไลน์นะฮะจะได้รับของแถมเป็นอุปกรณ์เสริม S-Gear นะครับ มูลค่ารวมกับ Honor Privilege Card ที่ใช้ยื่นตอนเข้าศูนย์บริการ ซึ่งตอนนี้ใช้ศูนย์บริการ Synnex อยู่นะครับ รวมมูลค่าก็เขาบอกว่ามากกว่า ห้าพัน บาทนะครับ ถ้าจอง เอ็กซ์ เก้า รู้สึกว่าจะได้ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ Converter นะครับ ถ้าจอง เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ยจะได้เป็นสายชาร์จเคเบิล ทรี in วัน นะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูด้านข้างแถวๆนี้นะฮะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่รอคอยและสนใจกับ Honor ต้องบอกว่าเขากลับมาแล้วนะครับ กลับมาได้น่าสนใจด้วย แต่อนาคตรุ่นเรือธงจะเข้ามาเมื่อไหร่ ถ้ามีข่าวจะรีบแจ้งทันที เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมฝากไปติดตามทั้ง Facebook Page YouTube ด้วยนะครับ โลกไอทีวันนี้นะครับ ถ้ามีจะรีบมาแจ้งให้ทุกท่านทราบ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ